ลากไปแล้วครับ ลากไปแล้ว อันนี้ก็ลากครับ อันนี้ก็ลาก ออกมา ออกมา โอ้ สายนี่ก็ คันก็ลากครับ คันนี้ก็ลาก คันนี้ก็ลาก โอ้ยเนาะ เอา โอ้ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่คู่สู่คนเข้ามาในช่องมักหากินครับ ตอนนี้ผมอยู่ห้วยร่องแคที่จังหวัดอุบลครับผม มาตามล่าปลาชะโดให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับผม สำหรับผู้ที่เพิ่นติดตามผมมาตั้งแต่ EP 2 นะครับ สิเห็นว่าผมงัดบักโดเข้ามาติดตรงปากกลางน้ำนะครับ ดึงจังได๋ก็บ่มานำนะครับ จนเสียโอกาสได้โตขึ้นมาให้เบิ่ง เพราะว่าหมากเบ็ดมันง้างออกนะครับ มื้อนี้ผมตั้งใจมาแก้มือให้เบิ่งใหม่นะครับ เดี๋ยวสิเป็นจังได๋ สิมีโตให้เบิ่งบ่ มื้อนี้มาถ่าลุ้นถ่าชมไปนำกันครับผม ไปครับ ครับ ส่วนประกอบเหยื่อที่ใส่มื้อนี้ครับผม สิมีอกไก่นะครับผม อกไก่หั่นเรียบร้อยแล้ว มันเป็นชิ้นแบบนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนผู้ใดสิหั่นจังได๋ก็ได้เบิดครับ มันกินเบิดนั่นแหละครับ มีเลือดหมู เลือดหมูอยู่นี่ ซื้อมา 3 ขวดครับ ขวดละ 10 บาทเองนะครับ ครับ เป็นเศษเนื้อไก่ พวกเศษเนื้อไก่ พวกหนังไก่นั่นแหละครับ แล้วก็มีไข่ ไข่ไก่ตัวนี้ ส่วนผู้ใดสิใส่เป็นไข่เป็ดก็ได้ครับผม ได้คือกัน แล้วแต่มักนะครับตัวนี้ ในถังนี้ก็สิมีน้ำแข็งนะครับผม ใส่น้ำแข็งไว้นำ เพื่อคงความสดของเนื้อไก่แล้วก็เลือดไว้นะครับ เกี่ยวอกไก่ครับมื้อนี้ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำชุดสายหน้าที่ใส่มื้อนี้นะครับ ชุดสายหน้าที่ใส่มื้อนี้จะเป็นสลิง 40 ปอนด์นะครับ ความยาวประมาณ 30 เซน กับตะขอเบ็ด CO หรือว่าตะขอเบ็ดเบอร์ 20 นั่นแหละครับ ใส่กับลูกหมุน ลูกหมุนแบบนี้ครับ มาเกี่ยวอกไก่ครับมื้อนี้ เกี่ยวกับเกี่ยวประมาณนี้ครับผม ในแบบของผมครับ ส่วนผู้ใดจะเกี่ยวแบบใดก็ได้เบิดครับผม เพราะแต่ว่ามันเกี่ยวอยู่นะครับ มันกินเบิดครับตัวนี้ เกี่ยวคำใหญ่ๆเลยครับ จังสิเห็นไว คำใหญ่ๆตัวใหญ่ว่าซั่นเขาว่า คำน้อยตัวน้อย เอาใส่ใหญ่เลยครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ครับ ผมสิปล่อยเงี่ยงออกมาในจักหน่อย เวลาเฮาวัด มันจังเกาะปากปลาไว้นะครับ อันนี้ก็เกี่ยวเรียบร้อยครับ เกี่ยวไว้ได้หลายแบบนี้นะครับ แล้วสิมาหมักไว้ มาเบิ่งใกล้ๆ กันเลย เลือดเขย่าจักหน่อยก่อนครับ เอาเทเลือดลงไปเลยครับ นี่ก็จะเป็นไข่ไก่ครับ ใส่เพิ่มความคาวเข้าไปอีก ใส่เลยครับ ใส่ลงไปเลย ใส่หมดเลย โดนมักกินคาวๆ ครับ เดี๋ยวหมักไว้จักคราวหนึ่งนะครับ บัดนี้ให้มันเข้าเนื้อไก่ มาเลย สีแดงฉูดฉาดเลย ครับ มาเบิ่งเหยื่ออ่อยที่ผมใส่มื้อนี้ครับ สิเป็นไส้ปลาทูครับผม ไส้ปลาทู อันนี้ได้มาฟรีครับ แม่ค้าเพิ่นบ่ได้ขายให้ดอกครับ ไปถามซื้อนำเพิ่นอยู่ เพิ่นว่าบ่เอาดอก เพิ่นว่า ก็เลยได้มาฟรีครับอันนี้ ซื้อปลาทูซอยเพิ่นไปเข่งหนึ่งนะครับ แล้วเฮาก็สิมาสมเลือดหมูนะครับอันนี้ เพิ่มความคาวเข้าไปอีก เอาครับ มือกล้องมาถ่ายใกล้ๆ ครับอันนี้ สมลงไปเลยครับ เพิ่มความคาวออกไปหลายครับ ใส่ถุงแยงเรียบร้อย เฮาก็หาเชือกมามัดครับ มัดแบบนี้ครับผม ประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เอา เฮาก็ลงตรงบริเวณที่เฮาสิลงเบ็ดนั่นแหละครับ ครับ มาลงเหยื่ออ่อยรอบสุดท้ายครับ เหยื่ออ่อยรอบสุดท้ายนี่สิเป็นเลือดหมูผสมกับเศษเนื้อไก่นะครับผม พอลงเป็นรอบสุดท้ายแล้วก็สิลงเบ็ดเลยครับบัดนี้ อกไก่พร้อมเป็นที่เรียบร้อยครับ มาลุยกันเลยครับวันนี้ วันนี้เสนอคำว่า ดึก เอาเกือบถือมือกล่องเพื่อนครับเมื่อกี้โอ้ยเนาะ อย่าลืมเปิดหนาหลอกนะครับ เบียดลงไปลองๆนะครับเนี่ยถ้าลืมเปิดไว้เนี่ย หลังที่สอง ที่บดุลนะครับถาเบิ้งครับวันนี้ ลากไปแล้วครับลากไปแล้ว สายนี่กระลากครับสายนี่กระลากเอ้าเดี๋ยวตัวไหนโน่นวันนี้ ออกมาออกมา โอ้สายนี่ขั้นนี่กระลากครับ ขั้นนี้กระลากขั้นนี้กระลากโอ้ยเนาะ เอา โอ้ย ลงข้าวเดียวครับเมื่อกี้นี้ มาแล้ว มาแล้ว แต้มแรกครับ เปิดตัวใส่ประมาณเกือบ 2 โลได้ครับตัวนี้ ลงเบ็ดบ่ถึงนาทีครับ เอา มันๆ ครับมื้อนี้ ถ่าลุ้นกันยาวๆ เลยครับ ไป เอา ผิดคิวครับ <laughs> ผิดคิว ผิดคิว ปลาบ้า ปลาบ้า โอ้ย ปลาบ้าบ่ครับเขาเอิ้น อ่ะ ใส่งามๆ ครับผม ประมาณ 7-8 ขีดได้นะครับผม ไป ลุ้นกันต่ออีก